อืม
เย้
เย้ เป็นอิสระแล้ว
เย้
ระวังลื่น
ค่ะวันนี้นะคะ ณัฐการนะคะหรือใหม่เจริญปุระนะคะรวมทั้งนภพัชรวิมลนะคะและคุณก้องธนัทกุลนะคะมีความประสงค์นะคะตั้งใจอย่างยิ่งนะคะที่จะมาปล่อยน้องปลานะคะให้เป็นไทยนะคะ99 ตัวด้วยกันนะคะขอให้กุศลผลบุญนี้นะคะหนุนนำทุกคนนะคะรวมทั้งเรานะคะให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีแต่เรื่องราวดีๆในชีวิตนะคะจะเดินทางไปไหนขอให้รอดปลอดภัยนะคะแล้วก็ส่งพลังบุญให้กับแฟนคลับของใหม่ด้วยแล้วก็ผู้ที่เป็นที่รักยิ่งทุกท่านนะคะทำไมตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
สาธุ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สา บอกแล้วนักการค่ะ
นาฏการเป็นมือปล่อยนะครับ
ค่ะเราไม่มีทูบนะเรามีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไร
มีแต่ใจให้ไปน้องยกลงนะคะ
เอาเลย
เอาเลยนะลูกแต่ค่อยๆหนูทำไมตัวนั้นมันดูเอ้ยตัวเองขี้ปุ้ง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 อยู่
ไม่ โอเคเอาเลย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 
โอเคเอาเลย
เอาเลย
ต้องไปที่ท่าไหมคะว้ายลูกมาแล้ว
อุ้ยระวังระวัง
ลอง
โอ้ย
เออ พี่ใหม่เอา
น้องต้องลากมาหน่อย
หูตรงนู้นเป็นหูดีกว่าลูกโอ้โห
ใช่ มันโดนเรือไง
ถึงน้องจะแบบว่ากันเชียงได้แต่ก็นะ
มาลงมาพี่
ลื่นก็ลื่นอ่ะพี่เกาะพี่เกาะพี่เกาะ
ระวังลื่น ด้วยกันด้วยกัน
อ่ะด้วยกันด้วยกัน
ด้วยกันนะ
ด้วยกัน
อ่ะเกาะ
วันเดือนปี
ไป
โอ้โอ้
โอ้มาขอบคุณมาขอบคุณมาขอบคุณ
ขอบคุณลูกโถจะร้องไห้เอ็นดู
โอ้นี่ไงอือหือ